แล้วเราจะเชื่อพระกันต่อไปได้ดีไหมเนี่ย
ครับ
งั้นต่อให้พระรูปนั้น เขาจะ แบเบอร์ออกมาในอนาคตว่าเสียหรือเป็นพระเลวไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามทีแต่ถ้าสิ่งที่ท่านเคยพูดไว้มันตรงกับอริยสัจสี่ตรงกับมรรคมีองค์แปด อย่าได้เผาซีดีท่านทิ้งอย่าได้เผาหนังสือท่านทิ้งอย่าได้เหยียบย่ำหนังสือท่านเพราะคำพูดในตอนนั้นกับสิ่งที่ท่านเป็นในตอนนี้มันคือคนละเรื่องกัน
ครับ
ต่อให้โจรพูดอริยสัจสี่ต่อให้โจรพูดมรรคมีองค์แปดแต่คนคนนั้นมันคือโจร แต่มรรคมีองค์แปดที่พูดก็คือมรรคมีองค์แปดคืออริยสัจสี่ธรรมะก็ยังเป็นธรรมะอยู่นั่นเองต่อให้ออกจากปากจากจากปากโจร ก็สมควรที่จะต้องฟังเพราะมันเป็นข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ อย่าเกลียดธรรมะถ้าจะไม่ชอบตัวบุคคล ก็อย่าเกลียดตัวบุคคลแต่ให้รู้สึกสงสารว่า โชคดีที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นและสงสารคุณจังเลยจะต้องไปชดใช้กรรมในคุกและในนรกอีกนานแค่ไหน สงสารดีกว่าที่จะไปเกลียดชังกัน
ครับ